KANTIPONG PK สวัสดีครับ เจอกับสายอาภัพอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิป แบบนี้นานนะ <laughs> จะเน้นไปทางไลฟ์สดนะครับ คลิปล่าสุดที่ทำก็เป็น คลิปที่ไปเกาะกูดนะครับ แล้วก็เปิด กาชาเกียร์ ในรอบของ Record of Ragnarok นะครับนั่นก็คืออะไรอะโคลาโบ ชื่อไทยผมจำไม่ได้ <laughs> รอบนั้นเปิดเกียร์ ของ ชื่ออะไรนะ อาดัมเกียร์อาดัมนะครับ เกียร์ใบมะเดื่อ ใน ID นี่นะครับ ID PK เนี่ย ID 2 ผมเนี่ย ได้ใบมะเดื่อ 2 ชิ้นนะครับ หมดไป 1,200 รูบี้นะ บัฟดวงที่เกาะกูดนะครับ ไม่แย่ไม่แย่ <laughs> ตอนนี้ ยังเพิ่มโอกาสอยู่นะครับสำหรับเจ้าเซลลี่และมูนนะ เป็น ตัว Ranger ในธีมเดือนนี้นะครับ น่าจะ ออกแนวธีมผู้ดีผู้ดีนะ ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ชื่อในธีมนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่ เอาเป็นว่า 2 ตัวนี้เก่งนะในรอบเดือนนี้นะครับ มูนเนี่ยมีความสามารถ hyper คือ ตัดแร่ เป็นสาย ว่องไวหรือเปล่า ธาตุไฟนะครับ ส่วน เซลลี่เนี่ยเป็นสายพลังนะครับธาตุมืด เกียร์ตอนนี้ก็เป็นเกียร์เซตเลียวนานะครับ เพิ่มโอกาสเกียร์อาวุธ สวยครับสวย นี่ Ranger ใหม่นะ ตัวตรงนี้เป็นตัวบินนะครับเนี่ย ตัว โคนี่โหมีผมดูซะเบลเชีย <laughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ปกติ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาจับเจ้าโกดอทมาเล่นนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์7ดาวเนี่ย สัก3ช่องเลยเป็นไง ไปดูกันนะครับ ว่าพอใส่เกียร์7ดาวแล้วเนี่ย ทั้ง3ชิ้นนะทั้ง3ช่องนะครับโกดอทเนี่ยมันจะฝากผีฝากไข้ได้หรือเปล่าในปี 2022 นะครับ ไปกันที่อุปกรณ์กันเลย โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้า Godot นะครับนี่ใน ห้องอุปกรณ์ โอเค ตอนนี้เนี่ย Godot ผมยังไม่ได้ใส่เกียร์นะ เดี๋ยว เราจะมาใส่เกียร์กันนะครับ เกียร์เนี่ยผมถอดออกจาก ของเจ้าอาดัมนะครับ7ดาว3ชิ้นเลย เดี๋ยวจะเอามาตกแต่งให้กับเจ้าโกดอทนะฮะนี่ เรนเจอร์บ้าอะไรยิ้มตลอดเวลา <laughs> <laughs> อ่ะไป นี่ชิ้นแรกนะครับเป็น เทียนคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็จะถึกๆหน่อยนะพลังโจมตีกายพลังชีวิตพลังชีวิตนะครับแม่นทักษะสายใบ โอ้โห67 ล้านแล้วนะฮะ แล้วก็ช่องกลางนี่ใบมะเดื่อนะครับ ในช่อง option ที่4นะครับ option สุดท้ายเนี่ยผมจะใช้เป็นหลบ skill นะครับ เพื่อเพิ่มความถึกให้กับเจ้าโกดอทนะเพราะว่าเวลามันข้ามไปมันจะได้ไม่ตายง่ายนะครับสายไป โอ้โห99 ล้านนะฮะโอ้โหคุณพระ เดี๋ยวขอดู stat นะครับ จากตรงนี้นะครับต้าน skill เนี่ยปาไป100แล้วนะ หลบ skill 40นะครับเดี๋ยวไปใส่เกียร์ชิ้นสุดท้ายกัน แร่ธาตุ Ranger อยู่ที่ 2,900 นะครับ ฮึบ นี่ช่องสุดท้ายนะครับช่อง เกียร์ตกแต่งจะใส่เกียร์ชิ้นนี้นะครับนี่มีอัตราหลบ skill ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ ลดแร่นะครับ 30% ส่วน option ที่4เนี่ยไม่แสดงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นของธาตุน้ำโอเคใส่ไป โอเค แร่ธาตุตอนนี้อยู่ที่ 2,058 นะครับ โกดอทนี่มันโอ้โหแร่ธาตุบ้าพลังเหลือเกินนะครับอยากจะเห็นหน้าคนที่ ออกแบบ แร่ธาตุเกียร์แร่ธาตุเจ้าโกดอทเหลือเกินนะครับ นี่ หลบ skill 90 นะครับแม่นทักษะ 25 ต้าน skill อีก100นะครับ โอเคส่วน cooldown skill cooldown Ranger อยู่ที่ 6.5 วิปกตินะไม่ปกติครับที่จริงมันต้อง 4.5 วินะ แต่ โอเคช่างมันไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวมากันที่หน้า home ก่อนนะครับเดี๋ยวมา ดู skill แล้วก็ ระยะ skill อะไรต่างๆเกี่ยวกับเจ้าโกดอทนะครับโกดอทเนี่ยเป็นสายพลังธาตุไม้ ซึ่งออกมานานแหละตั้งแต่ปี 2017 นะครับช่วงปลายปี โดยประมาณนะครับ ไม่รู้ว่ามาก่อนหรือว่ามาหลัง โคโลโบเมกาแมนนะอันนี้จำไม่ได้นะครับนานจัดนะ อันนี้ผมปั้น max ไปแล้วด้วยนะนี่สวยงามนะครับนี่เกียร์7ดาว3ช่องนะ ใน skill ที่1นะครับนี่รสกาแฟสูตรพิเศษของโกดอทนะครับเทกาแฟลงบนหัวศัตรูเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านลบ skill นี้จะเป็น skill damage แล้วก็สลับตำแหน่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมสลับตำแหน่งนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ 80% โอ้โหเอาเรื่องนะฮะ แล้วก็ skill นี้เนี่ยความกว้างของ skill อยู่ที่ประมาณ350 350ถึง400โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะ เพราะว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยระยะ skill มันจะสวิงนะครับ cooldown skill อยู่ที่5วินาที5วินาทีนะครับอันนี้คือ skill 1นะ ระยะเวลาของ skill นี้นะครับในช่องนี้นะลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับก็ เอาเลเวลของเจ้าโกดอทเนี่ยสมมติถ้าเอา240นะครับไปคูณ 0.03 ก็ได้เท่าไหร่ก็หาเอานะครับส่วน skill ที่2นะครับในร่าง ultra นี่ กาแฟสูตรโกดอทนะครับ หมายเลข107ดื่มกาแฟสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้กับพรรคพวกโอ้โห ไอรอบแรกนะครับดื่มเทกาแฟราดหัวของศัตรูสร้างด้านลบ ส่วนไอ้ skill ที่2นะครับ buff ให้เพื่อน ดื่มกาแฟนะ <laughs> เพิ่มพลังชีวิต 350% อันนี้จะ เกาะเลือดเกาะเลือดนะครับ350% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่นะครับ 30% แล้วก็สะท้อนด้วยนี่โหเด็ดจริงสะท้อน damage ที่เข้ามานะครับ ก็คือ damage แบบตีปกตินะ 100% เลยนะครับโอ้เอาเรื่องนะ ก็เอา ระยะเวลาของ skill ก็เอาเลเวลนะครับไปคูณ 0.05 cooldown ของ skill ใน skill ที่2นะครับจะอยู่ที่10วินาที ส่วน skill ที่2 skill 2นะครับในร่าง hyper เมื่อกี้ร่าง ultra เนาะอันนี้ร่าง hyper นะครับ ค่าจะเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้ลืมบอกไปนะครับมันสร้าง barrier ด้วยนะนี่ในร่าง ultra 4วิ แล้วก็ร่าง hyper เนี่ย3วินะครับ ส่วน cooldown skill นะครับ จะอยู่ที่7วินาทีนะในร่าง hyper นะครับ ความสามารถ hyper อันนี้ความสามารถ ในร่าง ultra นะ หัวใจเยือกนะครับก็กันลำนำย้ำยวน กันลำนำเย้ายวน <laughs> อันนี้ความสามารถ hyper นะครับก็ดูดซับการโจมตีของไร้ธาตุก็ไม่มีผลนะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยมีธาตุกันหมดแล้วนะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู stat ตรงนี้นิดนึงผมลืมนะ ความเร็วในการโจมตี100ก็ถือว่า ปกตินะถือว่าปกตินะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย120 บวกค่าเกียร์ไปด้วยก็เป็น162ระยะโจมตี100ก็ถือว่า ไม่ได้โจมตีไม่ได้ตัวชน สลับตำแหน่งแบบจ๋าๆนะครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว test ใน stage หลักก่อนแล้วกัน เดี๋ยว stage หลักนะครับจะมาทดสอบกันสักหนึ่งรอบนะครับที่ด่าน406นะครับนี่แดนร้างแห่งขวากหนาม ด่านนี้ผม ชอบมาทดสอบนะครับเพราะว่าพวก ranger เนี่ยถึกๆมันออกมาเยอะดีนะครับไป เดี๋ยวให้ศัตรูมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ออกมาแล้ว2ตัวคู่หูดำเขียว เอาออกมาแล้ว นี่เราก็สลับตำแหน่งเลยนะครับ ออกมาอีกตัวหนึ่ง ฟับ ไม่ดื่มกาแฟนะ สลับอีกแล้วนะครับตรงนี้อึ๊บนี่ อันนี้เป็น skill 2นะครับนี่ เริ่มสลับแล้วนะครับ เหมือนผมรู้สึกว่ามันจะสลับตำแหน่งได้แคบลงหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โหเหมือนมันแคบลงนะครับเมื่อก่อนมันข้ามแบบข้ามหลุดโลกเลยนะ เราดูอีกนะครับ ยัง โอ้โหเดี๋ยวข้ามนิดเดียวเองนะ แต่บอกเลยว่าถึกนะจากเกียร์ที่ใส่นะครับนี่ข้ามมานี่แล้วนะ ราว100จุดได้นะครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ย200กว่าจุดได้มั้ง น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคโอเค ไม่แย่ครับ รอบเดียวพอ เดี๋ยวไปทดสอบของจริงกันที่ PVP เลยแล้วกันนะครับว่า เจ้า Godot เนี่ย มันจะฝากผีฝากค่ายได้หรือเปล่าในปี 2022 นี่นะครับไปเลย โอ้ เฮ้ยตั้งรับชนะด้วยแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งโค้ดยังไม่ได้ตั้ง Godot นะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้ทีมเขาก็ไม่ใช่ขี้เหร่ขี้ริ้วนะแค่เกียร์ไม่มีนะครับ โอเค ไป สัก 2-3 รอบแล้วกัน ขนนกเหลือเยอะด้วยนะครับอุ๊ยทีมนี้ เดี๋ยวลองทีมนี้ดูแล้วกัน ทดสอบนะครับ เรียบร้อยครับ นำ Godot กลับมา ต้องเรียกว่าเคาะสนิมใน PVP อีกครั้งนะครับ ไปลุย ลงสนามจริงเหลือแร่ 1,300 นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ใน ID 2 ผมเนี่ยธาตุไม้นี่บานเลยนะ โอ้ผมอยากจะได้ธาตุไฟบ้างนะธาตุไฟก็ออกแค่ตัวเดียวนะครับเอริสนี่มันมานี่แล้วนะโอ้โหมนตะฝอยนะครับ ถึกไปสิลูก นี่ข้ามมานี่แล้วครับ อึ๊บ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ถ้ามันยืนคู่กับอาดัมนะเฮ้ย ถ้ายืนคู่กับอาดัมนะโอ้ย เดี๋ยวขอลองใช้แบบ Godot เพียวๆไปก่อนนะครับ อ่ะอีกสักตาหนึ่ง อันนี้เหรอลองทีมนี้นะครับค่อนข้างโหดนะ ไป โกดอทนี่มันเสียอย่างเดียวนะครับคือแร่ธาตุเรนเจอร์ที่ใช้เนี่ยมันเยอะเกิน ไม่รู้มันจะเยอะอะไรนักหนานะครับ ผมกดอย่างเดียวเลยไม่ได้ดูเลยนะครับไป ข้ามหรือยัง นี่โอ้โหเป็นแนวหน้าที่ถึกนะ ขอไม่ใช้ไอเทมแล้วกัน นี่มันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่มาตรงนี้นะ นี่โอ้โหแต่ใน PVP มันข้ามลึกนะครับน่าจะเป็นเพราะบอสใน stage หลักนะครับโอ้โหมันข้ามมานี่นะ เราโอ้โหน่าจะ300จุดได้นะครับเมื่อกี้ อ้าวข้ามมาอึ๊บนี่เห็นไหมข้ามอีก โอ้โห ข้ามไหน เนี่ยคอยดูนะสักพักเดี๋ยวมันจะข้ามมาตรงนี้นะครับนี่คอยดูนะ นี่อุ้ย ไม่ใช่นะ นี่มานี่แล้วโอ้โหคุณพระ <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่มีของ เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยโกดอท ผมต้องเอาลง ทีมตั้งรับแล้วนะ ไปเดี๋ยว รอบนี้นะครับเดี๋ยวขอ ใส่เจ้า อาดัมไปด้วยนะ ขอเจอทีมนี้นะครับน่าจะพอสู้ไหวนะธาตุน้ำเขามี4ตัวนะครับ1 2 3 4ไป เดี๋ยวเราก็จะเอาอาดัมเข้าทีมด้วยนะ อาดัมเอาแทนตัวไหนดีเดี๋ยวเอาแทนเบนิมารุแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมเอาเจ้าอาดัมนะครับมาแทน เบนิมารุแล้วนะนี่ตัวชนแบบ <laughs> ถึกๆ2ตัวนะครับของธาตุไม้ที่ผมมีเวลานี้นะครับ อีกตัวเนี่ยโกดอทเนี่ยของปี 2017 นะครับ ขุดมาปรับแต่งนิดหน่อยส่วนอาดัมนะครับก็คือตัวที่สุด ของธาตุไม้น่าจะปีนี้มั้ง <laughs> ผมคิดเอาเองนะเอาเป็นว่าณเวลานี้นะครับโอเคพร้อมลุยไป ไหนดูซิว่า เล่นคู่กับโกดอทแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหมาถึงปกติขี้โกงเลยนะใส่น้ำแข็งเนี่ย มาสิมาสิโกดอทนะครับเนี่ย โอ้โหนี่โดดมาที่นะ ดูดิโอ้โห300-400จุดได้นะครับเนี่ย แต่โดนล้างอมตะนะครับจากเจ้าหนอนนะเนี่ยผมเกลียดมากเลยทั้งเกลียดแล้วก็ทั้งรักนะครับอยากได้มากเหลือเกิน โกง โกดอทผมโดนเพิ่มแร่โอ้โหดูดิ 2,300 เกินไป ขอ ไม่ไหวแล้ว โกดอทไม่ได้เกิดกับเจอเพิ่มแร่อย่างงี้โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยยิง ตับเขาให้ โกดอทออกมาแล้ว โอ้โหเจอเพิ่มแร่เนี่ยอย่างนี้ตายนะครับโกดอท โอ้ยมันเสียเหลี่ยมเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เนี่ยมันเข้าไม่ถึงตรงที่ว่าเนี่ยไอ้หนอนแสงมันยิงกดไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โหล้างกันดุเดือดมากนะครับ เจอเพิ่มแร่อีก โอเคตานี้เจอน็อกแล้วนะครับ เรียบร้อย กดออกเลย โอ้โห โกดอท อ่วมเอาใหม่เขาขอแก้มือใหม่อีกรอบสิ1 2เหรอโอ้มีสะท้อนด้วย มีตัวถึก1 2อ่ะไป เอาอีกรอบครับ โกดอทเนี่ยมันต้องลดได้3จุดนะครับโอ้โหแบบสุดจัด ออกมาโกดอทออกมาเฮ้ยมันข้ามหรือยังลืมดู นี่มันข้ามมานี่แล้วนะ ไหนถึงไหนแล้วถึงนี่แล้วครับโอ้โหข้ามอิลุยชุยแฉมากไม่รอเพื่อนเลยนะ โอเคเดี๋ยวเนี่ย เอาโดนลำน้ำอีก <laughs> เฮ้ยหลบ skill แกตั้ง90นะ นี่เป็นไง2คู่หูแนวหน้านะครับ ผมจะโนเทม ผมจะโนเทม เฮ้ยถึงไหนแล้ว ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่สลับนะครับ โอ้โห เก่งจริงอย่าพัดเด้ นี่อาดัมนะครับ นี่โกดอทมา ผลัดกันอยู่แนวหน้านะเฮ้ยเอาเรื่องนี่โอ้โห เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ผมว่าผมต้องไปหา option 4คือลดแร่นะครับ ต้องไปหา option 4คือลดแร่นะ โอ้โหเถื่อนจริงๆ โนเทมครับโอ้โหขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งกำลังมัน โอเค รอบสุดท้ายนะครับ คนนกไอ้คนรุ้งผมเหลือ2แล้วนะเดี๋ยว มาโดนทีมนี้เลย รอบที่5นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะรอบที่5นะ ทีมนี้ธาตุน้ำเขา3ตัวนะครับ1 2 3โอเคอยู่ ผมน่าจะพอสู้ได้ไปครับรอบสุดท้ายขอจบสวยๆหน่อยแล้วกัน ตาม step ที่เรามีเลยนะไปลุย ออกมาโกดอท คือต้องรีบกดโกดอทออกมาก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> แร่ธาตุมันเยอะนะ เฮ้ย ไอ้นี่มีของไปนี่แล้วครับมันมานี่แล้ว ยังอยู่ตรงนี้ยังไม่สลับไปไหนนะ ดำมาช่วยหน่อย ไหนจะลองแบบไม่ใช้ไอเทมดูนะครับ เสียงเมาส์ก็จะดังนิดหนึ่งนะครับเล่นในคอมนะ <laughs> มาถึงนี่แล้วนะ โนเทมไม่น่าได้นะครับโอ้โห ไอ้ป้าเอ้ย นี่สลับมาเลย ต้องโนเทมไม่ไหวแล้วนะครับกดไปก่อน นี่โกดอทมานี่แล้วครับ 2-3 ตัวแล้วนี่มันแนวหน้าตรงนี้แล้วนะ นี่อยู่หน้าป้อมแล้ว อยู่หน้าป้อม2ตัว โอ้โหเอาจัดๆครับ คือโอ้โหยืนคู่กับอาดัมนี่เอาเรื่องฮะแต่ผมต้องไปเปลี่ยน option 4เป็นรถแร่นะครับแร่มันบานเกิน <laughs> 1,300 โอ้เรียบร้อย โนเทมไม่ได้นะครับอ้าวโอเค จบ รอบที่5นะครับขึ้นเพชร2เลย สุดยอด PVP ประมาณนี้นะครับ โอเคจากที่ได้ทดสอบใน stage หลัก stage โหมด PVP นะครับต้องบอกว่า Godot ยังโอเคอยู่นะ ใน stage หลักเนี่ยข้ามอาจจะแคบๆนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่า Ranger ฝั่งศัตรูยืนชิดกันเกินนะครับ เลยทำให้การข้ามเนี่ยมันค่อนข้างแคบแต่พอไปอยู่ PVP นะครับโอ้โห ราว300จุดมีนะ คือแบบข้ามฟึบฟึบหายเลยนะครับ ไอตาสุดท้ายนี่ไปโผล่หน้าป้อมเลยเขาเลยนะ ยืนหน้าป้อม 2-3 ตัว โอ้โหแล้วก็จากเกียร์ที่ใส่นะครับนี่ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะเซตนี้นะครับ เดี๋ยวผม ต้องไป รีหา รถแร่นะครับ ว่าตอนนี้ต้านน้อยหลบ skill 50 น่าจะเอาอยู่ ไม่น่าจะตายง่ายเท่าไหร่นะครับแต่แร่มันยังเยอะนะ โอเค จากการทดสอบถือว่าใช้ได้ครับโกดอทแต่ว่าเกียร์เนี่ย ต้องลดแร่หนักๆนะ โอ้โห2จุดยังเอาไม่อยู่นะครับต้องประมาณ3จุดนะแล้วก็บวก จุดที่4จากค่าสมบัตินะครับ โกดอทใช้ได้ปีนี้ใช้ได้นะครับมองว่า ไอ้รอบโคลโบ เอส อะไรนะ อันทอนนี่นะครับ โอ้โห มัน Ace Attorney โคลาโบเนี้ย ใช้ได้นานนะครับใช้ได้ยาวนานมากเลยตอนนี้ถือว่ายัง บารมีเขายังโอ้โหสุดยอดนะครับ ใช้ได้ทุกตัวเลยโดยเฉพาะตัวเจ๋งสุดก็คือ ทนายนะทนายฟินิกส์นะครับใช่ไหม ใช่ทนายฟินิกส์นะครับอันนี้อัยการเอ็ดเวิร์ดนะ ไอ้เจ้า ทนายฟินิกส์นะครับต้องบอกว่าโอ้โหนี่ก็ stun บ้าบอจริงๆเลยนะ โคลาโบนี้ผมว่าใช้ได้โคตรนานเลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับจากที่ทดสอบไปก็พิจารณาเอาเองนะครับว่า หยิบมาเล่นดีไหมคนที่ยังไม่ max เนี่ยปั้น max ดีไหมแต่ถ้าใครจะใช้ก็คือลดแร่หนักหน่อยนะ <laughs> แต่ใช้ได้ครับใช้ได้ดีเลยนะฝากผีฝากใครได้โอเคครับประมาณนี้สายพับขอลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้งสวัสดีครับบ๊ายบาย